สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียินดีต้อนรับสู่บ่าวเอ๋บ้านสวนโฮมฮัก channel ครับ วันนี้บ่าวเอ๋สิพาพี่น้องมาชมการทำไข่เค็มแบบสูตรแห้งนะครับ สูตรของบ่าวเกษตรนะครับผมนี่ครับบ่าวเกษตรทักทายพี่น้องเขาหน่อยครับ
สวัสดีครับ
โอ้ไปได้สูตรมาแต่ไสเนาะนี่เนาะ
โทรศัพท์นั่นนะครับ
<laughs> เฮาเบิ่งเน็ตนะเฮาก็เอามาปรับปรุงใส่เอา ดัดแปลง ไข่เค็มนี่เคิ้นว่าไข่เค็มหมักแห้งว่าติ
แม่นครับ
หลังจากที่เฮาล้างอิหยังก็ล้างไข่เรียบร้อย
ทำความสะอาดไข่แล้วครับเฮาก็มาแช่น้ำให้มันแห้งก่อนให้ไข่มันแห้งก่อนครับ
นี่หลังจากล้างแล้วไข่เฮาเอามาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำคือให้มันแห้ง
แม่นครับ
แล้วก็มาแช่น้ำส้มสายชูประมาณจัก1นาที1นาทีหรือ2 นาที
2 นาที3นาทีเลยครับ เฮ็ดให้เปลือกมันบางครับแล้วก็มาคลุกเกลือครับ
อ๋อ เนี่ย
เกลือแล้วก็ไปวางในน้ำเกลือ
น้ำส้มสายชูมันจะกัดเปลือกไข่ให้มันบาง
แม่นครับ
โอ้แล้วก็เอามาโอบกับเกลือ
แม่นครับ
เพื่อให้มันเข้า
ความเค็มเข้าไปในเปลือกไข่ครับ ไข่เค็มเข้าไป
ส่ำนี้
ถ้าจะให้ไข่สวยก็เอาเหล้าใส่น้ำครับ
เออแม่นบ่มีเหล้าก็บ่เป็นหยัง
แม่นครับ ให้ไข่แดงมันงามๆก็เอาเหล้าใส่น้ำ
แค่แต่ ผสมอยู่ในน้ำส้มสายชูนี่บ่
แม่นครับ
นี่ก็มาไว้แบบนี้
แม่นครับ ก็ อบเกลือไว้ก็ได้ครับ 5 มื้อก็เป็นไข่ดาวแล้ว
หามื้อ
แม่นครับ
ทอดไข่ดาวได้
แม่น
ถ้าเราสิเอาไปต้มกินกับ
ข้าวต้ม
ตำส้มตำหยังนี่เด้ ตำไข่เค็มตำไทยไข่เค็ม
ก็ 7-8 มื้อถึง10 มื้อครับ
อ๋อ ก็หมักไว้แบบนี้ล่ะติ
แม่นครับ
เนี่ยลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
สูตรง่ายๆครับบ่ต้องต้มน้ำ
ถ้าจะให้ดีต้องแนะนำเป็นแบบว่าไข่แบบสดๆเนาะ
แม่นครับไข่สดวันต่อวัน
ออกมาจากฟาร์มเป็ดเลย
แม่น
เอามาเฮ็ดเลยแฮ่งแต่ดีคัก
แม่นครับ คนก็ถามมาหลายครับช่วงนี้
แต่
เป็ดกำลังไข่ครับ
อ๋อเป็ดบ่าวเกษตรก็กำลังเริ่มไข่คือกัน
แม่น
เหลือจักโตซุมื้อ
50
50 50ก็สิได้อยู่มื้อละแผง กันคนไข่
บ่ทันได้เต็มที่หรอกครับเพราะว่าบ่ทันได้ปล่อย
นี่ล่ะเกี่ยวข้าวนี่ล่ะ
แม่นครับช่วงเกี่ยวข้าวนี่ล่ะเขาจะไข่เต็มที่เลย
เกลืออิหยังที่เราเอามาเฮ็ด
ช่วงนี้ เกลือ
เกลือแกงหรือเกลืออินทรีย์
เกลืออินทรีย์ครับเกลืออินทรีย์เกลือทะเล
ได้ เบิด อ๋อเกลือทะเล
แม่นครับถ้าเกลือไอโอดีนมันก็จะเม็ดน้อยกว่านี้ครับ
เอาเว้าสู่พี่น้องเราฟังแหน่การเฮ็ดไข่เค็มสูตรหมักแห้งนี่มันดีจั่งใด
ไอ มันบ่ได้ต้มน้ำเกลือนี่แหละครับมันเฮ็ดง่าย
อ๋อ เฮ็ดง่าย
แม่น
บ่ต้องต้มน้ำเกลือ
แม่น
แต่ว่าเราก็ต้องมีเวลามานั่งแช่อันนี้เทื่อละ2นาที2นาทีแต่ถ้าจะให้ดีถ้า
ก็
เรามีถ้วยใหญ่หรือมีน้ำส้มสายชูหลายๆเราก็เฮ็ดเป็นกระบะใหญ่ก็ได้เนาะ
แม่นครับน้ำส้มสายชูก็บ่แพงหรอกครับขวดละ20 บาท
อันนี้ที่ว่าแช่เทื่อละ 4นี่มันคือว่ามันมีเท่านี้
ถ้า มันเต็มถ้วยครับ
บ่ไอ้น้ำส้มสายชูก็หมดพอดี
แม่นครับ
ค่ำแล้ว
ถ้าอยากราคาถูกก็ซื้อมาเป็นแกลลอน
แม่น
ถ้าเอาเฮ็ดเป็นแบบอันขายนะ
อ๋อ เราเฮ็ดเป็นประจำ
แม่นเฮ็ดซุมื้อซื้อมาเป็นแกลลอน
นี่ครับ ไข่อยู่นี่ก็แผงกว่านะครับ หนึ่งแผงก็อีก 10 ฟองก็40 หน่วย 40 ฟอง ครับ ก็อาจจะบ่ได้ถ่ายจนว่าแล้วดอกเด้อพี่น้อง
ครับ
ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ จักประมาณ 4 นาที 5 นาที ให้พี่น้องได้ชม
ผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดตามเลยครับ
ครับ เกลือทะเลครับ เกลืออินทรีย์ก็เฮ็ดได้
เนี่ย
ไข่เค็มแบบแห้งบ่าวเกษตรเพิ่นบอกว่ามันเฮ็ดง่าย เกลือที่หมักแล้ว ถ้าไข่เค็มเฮาเป็นแล้ว เฮาเอาไข่ออกมากิน แต่ว่าเกลือเฮาสามารถใส่ในครั้งหน้าก็ได้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอามาเฮ็ดไข่เค็มอีกรอบสองก็ได้
แม่น
นี่ แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดสูตรน้ำมันก็ดีคนละอย่าง
แม่น
เฮ็ดสูตรน้ำ
ใส่หลายๆ เทื่อแล้วเฮาก็เอาไปใส่ยอดบักพร้าวอีกก็ได้
บักพร้าวมันมักเค็ม
มัน
<coughs> กันแมลงพร้อม
แม่น เอาไปถิ่ม เอาเกลือเอาไปถิ่ม เฮาก็เอาไปใส่ประโยชน์ต่อ เอาไปใส่ต้นบักพร้าว ได้ประโยชน์หลายต่อครับ
โอเคครับผม นะครับ เหลือสี่ฟองสุดท้ายครับผม แช่ 1 นาที 2 นาที แล้วก็เอามาโอบเกลือครับ หลังจากโอบเกลือเสร็จแล้วเนาะ นี่ก็จะมาวางไว้ในภาชนะแบบนี้นะครับ นี่คือกะละมังน้อยนะครับ กระบะน้อย เสร็จแล้วเราก็จะเอาเกลือโรยข้างเทิงปิด ปิด ปิดไว้นะครับ 5 มื้อ ทอดเป็นไข่ดาว ไข่เค็มไข่ดาว 7 มื้อถึง 10 มื้อนะครับ สามารถเอาไปต้มกินกับข้าวต้มได้ กินกับข้าวก็ได้ หรือว่ากินกับไอ้อิหยังก็ไอ้ตำไทยไข่เค็มได้นะครับผม ตำถาดตำหยัง นี่ครับ แผนกพ่อครัวเฮา ก็ประมาณนี้ครับ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บ่าวเอ๋ บ้านสวนโฮมฮัก channel นำแหน่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็เอาเกลือโอบข้างเทิง ปิดข้างเทิงไว้ ส่ำนี้ก็ได้กินแล้วบ่าว
แม่นครับ
แล้วก็ไปวางไว้ใน
ในตู้
ในตู้กับข้าวก็ได้ครับ
ในตู้นะครับ เพราะว่าย้านหนูย้านหยัง
แมงสาบ
แมงสาบมา
นี่ครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง ไข่เค็ม ไข่เค็มสูตรหมักแห้งครับผม
เกลือเขาก็ได้ใส่รอบสอง
ไข่เค็มหมักเกลือแบบแห้งครับนี่ ประมาณนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ